รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมให้สบายใจ รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องของธรรมะนะครับ และถ้าเกิดหลักธรรมต่างๆ คุณนำไปใช้ก็ทำให้สบายใจมากยิ่งขึ้น วันนี้อยู่กับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้ใครก็ตามที่ติดตามข่าวสารนะครับ ทั้งในโลกออนไลน์ หน้าจอทีวี ทุกวันข่าวจะต้องมีเรื่องของฆ่าชิงทรัพย์ ฆ่าข่มขืน มันเกิดจากความโกรธ ความแค้น ความเกลียดชังต่างๆ จนกระทั่งทำให้เราทุกวันนี้เสพความโกรธ เสพความเกลียดชังกันมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายก็ไม่มีความสุขนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับ ว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของความโกรธกัน ความเกลียดชังแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะมีวิธีที่จะกำลาบมันได้อย่างไร เพื่อให้เกิดความสุขมากยิ่งขึ้นฟังแบบนี้เชื่อว่าหลายคนนั้นเตรียมตัวสบายใจกันได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยกับทางด้านของศาสนาจารย์ศรัณย์ ลีฬหเกรียงไกรนะครับ อาจารย์ยังอยู่กับเราเช่นเคย อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ฮะ ความโกรธ
ครับ
เกลียดชัง มันแน่นอนฮะ หลายคนบอกว่าฟังปุ๊บมันไม่ดีแน่ๆ
ไม่ดีครับ ครับ
อืมและปัจจุบันนี้ถามหน่อยว่าคนบนโลกเลยฮะ ไม่จำเป็นต้องคนไทย เขาบอกว่าจุดเดือดต่ำ
ครับ คนเราตอนนี้โกรธกันง่ายนะครับ
ฮะ
แปลกดีนะฮะ เหมือนเทคโนโลยีดีขึ้นนะฮะความเป็นอยู่ดีขึ้น
ครับ
เราเหมือนสุขสบายขึ้นนะครับ
ฮะ
ปรากฏว่าคนเราอดทนกันน้อยลง
มันสวนกันเลยฮะ
สวนทางกันนะฮะ จุดเดือดต่ำ เราจะเห็น เห็นคดีแปลกๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เช่น
อืม
ปาดหน้ากัน
อ่า
แล้วฆ่ากันตาย
ครับ
เออ มองหน้ากัน
อ่า
แล้วฆ่ากันตาย
บางคนตากผ้าหน้าบ้านไม่ได้นะฮะขับรถชนกัน
เออ นะฮะ
บี้กันริมกำแพงก็ยังมีฮะอ๋อ
ไม่ได้เลยครับเหมือนกับคนเราอดทนกันน้อยลงจุดเดือดต่ำลง
ครับ อืม
พร้อมจะมีเรื่องมีราวกันง่ายขึ้นเกลียดชังกันง่ายขึ้น
ครับ
บางที บนโลกออนไลน์ไงครับ ยังไม่รู้จักกันเลยนะครับ
ครับ ฮะ
แต่เกลียดละ
อืม
ไอ้ไอ้คนใช้ account บัญชีชื่อนี้เกลียดมันมากเลย
เออ
เอ๊ะ คุณยังไม่รู้จักเขาเลยนะ
ครับ
แต่เกลียดเขาละ
อืม
เออ เหมือนคนเราพร้อมที่จะเกลียดกันเนาะ
มันเหมือนกับว่าบนโลกใบนี้ยิ่งอยู่ยิ่งมีปัจจัยที่ทำให้คนเกลียดกันมากยิ่งขึ้นด้วยไหมอาจารย์
มากขึ้นเรื่อยๆฮะ แต่ความจริงมันอาจจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลด้วยแหละครับ
อืม
คนเราถ้าถ้าเราจะไม่เกลียดชังกันเนี่ยมันก็ทำได้
อืม ครับ
แต่บางทีพอเราไม่ระมัดระวังตัวเราถูกยุปั่นเราถูกอะไรมีข้อมูลเยอะขึ้นเยอะมากเข้ามากเข้าเนี่ยหรือความตึงเครียดความเร่งรีบ
อืม ครับ
อะไรต่างๆหลายอย่างมาประเดียประดังเราก็เลยไม่ได้ควบคุมตัวเองให้ดีพอ
อืม
จนเราเหมือนมันระเบิดง่าย
ครับ
โมโหง่ายโกรธง่ายเกลียดง่ายไม่ชอบกันง่าย
อืม
ซึ่งมันมันไม่มีผลดีกับคนเรานะครับ
ครับ
ฮะแล้วมันมีเรื่องที่แปลกเลยนะครับว่าเขามีคนไปไปสำรวจนะครับที่ชิคาโกนะอันนี้ไม่ใช่เมืองไทย
ครับ
แต่บางทีไม่รู้เป็นยังไงนะฮะเขาบอกว่าการฆ่ากันเนี่ยเกิดจากความรักด้วย
รักเพราะฆ่า ถ้าเกิด
ฆ่าฆ่าแล้วรักเอ้ยฆ่าเพราะรักกัน
ฆ่าเพราะรักกัน
แปลกไหมฮะ
ฮะ เคย เคยได้ยินแบบว่าไม่รู้ว่าความแบบหมายนี้หรือเปล่าฮะอาจารย์ฮะ ก็คือรักแบบหึงหวง
เออมันมีปัญหาบางอย่าง
แบบแฟนไปมีชู้ ฉันฆ่าเธอเพราะว่าฉันรักเธอ ถ้าฉันไม่ได้ครอบครองเธอ
ใช่
คนอื่นก็อย่าหวัง
ซึ่งจริงๆถ้าถ้าถ้าเรารักจริงๆมันไม่น่าจะพาไปสู่การฆ่ากันได้นะเขาบอกว่าการเสียชีวิตหนึ่งในสามสิบห้ารายในชิคาโกนะฮะเกิดจากการฆาตกรรมโอเคไหมฮะที่เหลือคืออาจจะอุบัติเหตุรถยนต์อะไรก็ว่าไปนะฮะและการฆาตกรรมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาชญากรรมที่มีสาเหตุมาจากความรักใคร่
ประมาณนั้นไหมฮะ ฮะ อืม ครับ อืมฮะ อืม
แปลกไหมครับว่าคนเราเอ๊ะความรักทำไมนำไปสู่การฆ่ากันได้
ครับ
แสดงมันต้องมีปัญหาอะไรบางอย่าง
อืม
ในใจของคนเหล่านี้แน่ๆเลย
ครับ
เขาอาจจะรักผิดวิธีหรือเปล่าเขาอาจจะอดทนน้อยไปหรือเปล่า
อืม อืม
อาจจะใช้อารมณ์ความรักในทางที่ผิดหรือเปล่าจนมันกลายเป็นปัญหา
อืม ครับ
รักมากจนเกลียดมากไปเลยนะฮะ
อืม อันนี้เห็นอยู่บ่อยครั้ง
นะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ อย่างความโกรธกับความเกลียดชัง มันเหมือนมันต่างกันหรือมันต้องมาคู่กันยังไงไหมอาจารย์ครับ
บางทีมันก็มาคู่กันนะฮะคือเราเกลียดเขาโกรธเขาเกลียดเขาแต่บางทีเราก็เกลียดเขานะแต่เราบอกว่าเราเราเราไม่ได้โกรธเขานะแต่เราเกลียดฟังดูแปลกๆเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม ฮะ
งั้นบางทีมันมันก็จะคู่ๆกันนะฮะความโกรธความเกลียดชังกันเนี่ยมันจะมาคู่ๆกัน
อ่า ครับ
ลึกๆแล้วเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่เกลียดเขานะฮะมันก็น่าจะรักเขาเนาะ
ครับ
เออ
อืม หรือถ้าเราไม่โกรธเขาเนี่ย อาจจะไม่เกลียดเขาก็ได้ มันอาจจะ
แต่ก็ก็เรายังไม่รู้จักกันก็ก็ธรรมดาธรรมดาเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมสังคมอะไรไปนะฮะอ่างั้นบางทีมันก็ไม่ต้องไป
อืม ครับ
ไม่ต้องไปยึดว่าเราต้องต้อง ถ้าถ้าเราต้องเกลียดเขาโกรธเขาเกลียดเขามันมันจะมีปัญหากับชีวิตเยอะไปหมดเลยฮะถ้าเราเป็นคนแบบนั้นนะฮะ
ครับ พูดถึงความโกรธความเกลียดคุณผู้ชมฮะมันมีได้หลายสาเหตุ อันนั้นเนี่ยมัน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 แล้วแต่มันเกินความควบคุมไป มันเกินที่เราจะไปแบบบังคับได้ว่าอุ๊ยทำยังไงจะไม่ให้เขามาโกรธเรามาเกลียดเรา
ครับ
แต่วิธีการที่เราจะ กำจัด
ควบคุมตัวเราเองใช่ไหมครับ
ควบคุมตัวเราเองไม่ให้โกรธไม่ให้เกลียด
เราต้องตระหนักนิดนึงนะครับว่าความโกรธเกลียดเนี่ยมันทำลายสุขภาพของคนคนนั้น
ฮะ อืม
นะงั้นถามว่าครับอยากมีสุขภาพดีไหมครับ
ครับ
อยากมีถ้าเราอยากมีเนี่ยก็ต้องรับรู้นะครับว่าการโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเนี่ย มันทำร้าย ไม่มีมันไม่ทำร้ายใครเลยนะครับ
อืม
นอกจากทำร้ายตัวเรา
อืม
แน่ๆเพราะเราเป็นต้นทางนะฮะเขาบอกว่ามีสถิติเขาบอกว่าคนที่มีนิสัยโมโหฉุนเฉียวนะครับมักจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
ครับ อื
ไม่ใช่ว่าถูกกระทืบตายหรือถูกฆ่าตายนะครับแต่สุขภาพเสีย
ม ครับ
บอกผู้ชายที่มีระดับความอาฆาตพยาบาทในระดับสูงเนี่ยจะมีโอกาสเสียชีวิตก่อนวัยอันควรมากกว่าคนที่มีระดับอาฆาตพยาบาทต่ำถึงสี่เท่า
อืม
นะฮะมีโอกาสตายมากกว่าคนอื่นเนี่ยสี่เท่า
ครับ อืม
รู้อย่างนี้แล้วเราน่าจะลองหาทาง ป้องกันหรือว่าแก้ไขได้ไหมฮะ
ครับ ฮะ
พระคัมภีร์เนี่ยมีมี คำพูดของพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูพูดบอกว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้กับคนในสมัยก่อนว่าห้ามฆ่าคน
อืม
ถ้าใครฆ่าคนต้องถูกพิพากษา
ครับ
อันนี้พระเยซูยกมาจากบัญญัติสิบประการสมัยของโมเสสนะฮะ แต่พระเยซูไปไกลกว่านั้นอีก
ครับ
พระเยซูว่าแต่เราบอกพวกท่านว่า ใครโกรธพี่น้องของตน คนนั้นจะต้องถูกพิพากษา ถ้าใครพูดกับพี่น้องอย่างเหยียดหยาม คนนั้นจะต้องถูกนำไปยังศาลสูงให้พิพากษา
อืม
และถ้าใครพูดว่าไอ้โฉดคนนั้นจะต้องถูกโทษถึงไฟนรก เพราะฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้วและระลึกขึ้นได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่าน จงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชา
อืม
แล้วกลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อน
อืม
แล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน จงปรองดองกับคู่ความโดยเร็วในขณะที่พากันไปศาล มิฉะนั้นคู่ความ นั้นจะมอบตัวท่านไว้ผู้พิพากษา ซึ่งหมายถึงพระเจ้านะครับและผู้พิพากษาจะมอบตัวท่านไว้กับผู้คุมและท่านถูกขังไว้ในคุก
อืม
เราบอกความจริงแก่ท่านว่าท่านจะออกจากที่นั่นไม่ได้จนกว่า จะใช้หนี้หมด งั้นพระเยซูเนี่ยกำลังพูดกับคนอิสราเอลใน สองพัน ปีที่แล้ว
ครับ
นะอาจจะมีบริบทเรื่องศาลของคนยิวสมัยนั้นนะหรือการคุมขังแต่เราพอจะเห็นหลักเหมือนกัน ว่าพระเยซูสอนเรื่องนี้ยังไงนะเรื่องความโกรธและความเกลียดชังนะครับ
อืม
สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือว่าพระเยซูพูดถึงขั้นบอกว่าความโกรธและความเกลียดชังคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความผิดบาปไม่ต่างจากการฆ่าคน
อื
อืม
ม
ฆ่าคนรุนแรงไหมฮะ
ครับ
คือโทษสมัยนี้ฆ่าคนคืออาจจะเป็นโทษที่สูงมาก
ใช่ครับ
ถึงประหารชีวิตใช่ไหมครับแต่พระเยซูบอกว่า
ครับ
ถ้าใครโกรธพี่น้องของตน
อืม
ก็ไม่ต่างกับฆ่าคน แสดงว่าพระเยซูกำลังยกระดับว่า
อืม
โอเคละเราอาจจะไม่ได้ไปฆ่าใคร แต่เรา เกลียดกันหรือเปล่า
อืม
ในหมู่คนที่เรารู้จักเราเกลียดเขาไหมเราโกรธเคืองแล้วเราไม่ให้เราเราเรายังรักษาความโกรธนั้นไว้ไหมนะฮะ คำว่าโกรธพี่น้องของตนนะครับ อาจจะเราอาจจะนึกว่าหมายถึงพี่น้องในครอบครัวหรือเปล่านะฮะแต่ในในพระคัมภีร์เดิมใช้คำว่า
ครับ
โกรธโดยไม่มีสาเหตุ
อืม
อ่าเป็นการเที่ยวโกรธไปเรื่อยอะนะฮะ
ครับ
โกรธคนนั้นเกลียดคนนั้นฉันเกลียดหน้าเธอฉันเกลียดเธอฉันไม่ชอบใจเธอไม่ชอบหน้าเหมือนกับไม่มีสาเหตุที่ควร
อืม
โอเคถ้าเขาไปทำไม่ดีมาเราก็โกรธเขาเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วเราไปโกรธเขาเราไปเกลียดชังเขาเนี่ยพระเยซูบอกว่า ปัญหาเนี้ย พระเยซูมองหนักเท่ากับฆ่าคนเลย
ฆ่าคนเลย โอ้
โอ้นะฮะหนักหนามากนะครับ
ครับ
นั้นแสดงว่าโดยหลักธรรมของคริสต์เนี่ย เราจึง ไม่ได้มองแค่สิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราพูด แต่เรามองไปถึงสิ่งที่เราคิด
อืม
สิ่งที่เรามี อารมณ์ข้างในของเรา
ครับ
ทัศนคติที่เรามองเพื่อนเรามองพี่มองน้องมองคนในสังคมว่าเรา
อืม
เราเป็นยังไงกับเขา
อืม
นะฮะ อันนี้แสดงว่ามันมีความสำคัญนะครับ
ครับ
แล้วก็ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่บอกว่าพี่น้องของตนนะครับในในบริบท พระคัมภีร์เนี่ยก็คงหมายถึงเพื่อนบ้านด้วยนะฮะหมายถึงคนรู้จักด้วย
อืม ครับ
หรือคนที่เราคบค้าสมาคมอยู่ด้วย
อืม
ว่าถ้าเราโกรธเขา เกลียดเขาโดยที่ไม่มีสาเหตุ พระเยซูบอกว่าต้องแก้ไขเพราะมันมีความผิดบาปเท่ากับการฆ่าคนทีเดียว
อืม
อ่า
แล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรล่ะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ว่าเราจะหยุดความโกรธได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับอารมณ์เนี่ยเป็นของตัวเรานะครับ เรามีจิตใจเรามีอารมณ์ความรู้สึกนะฮะ มันต้องแยกให้ออกก่อนระหว่างโกรธ แบบผิดกับโกรธแบบถูก
อืม
นะฮะ คือจะบอกว่าเราห้ามโกรธเลยก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่เพราะว่ามนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาโดยให้มีอารมณ์ความรู้สึก
ครับ
นะเราเห็นคนถูกประพฤติไม่ดีเราก็ต้องโกรธ แต่ พอโกรธแล้วเนี่ยถัดจากความโกรธเนี่ย เราจะแสดงออกยังไงเนี่ยเป็นส่วนที่เราต้องรับผิดชอบแล้ว
อืม
นะฮะเราโกรธในสิ่งที่ไม่ดีแต่เรากลับไปฆ่าเขาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้
ครับ
อันนี้แบบโกรธถูกต้องนะฮะ อีกแบบนึงคือโกรธแบบไม่ถูกต้อง อย่างที่เมื่อกี้พระคัมภีร์บอกว่าโกรธแบบไม่มีสาเหตุ
อา
นะ
โกรธไปทั่ว อา
โกรธไปทั่วโกรธไปเรื่อยละลานไปเรื่อยเลยเกลียดคนนั้นเกลียดชังไปเรื่อยเลยไอ้อย่างนี้คือปัญหาแน่ๆ
ครับ อืม
นะ นั้นถ้าแยกให้ออกก่อนระหว่างโกรธแบบถูกโกรธแบบผิดนะฮะโกรธแบบถูกไม่มีปัญหาครับ
ครับ
เราควรจะโกรธซะด้วยซ้ำไปเพราะพระเยซูในพระคัมภีร์เนี่ยก็มีบันทึกว่าพระเยซูเข้ามาในพระวิหาร
ครับ
เราเห็นคนมาวางแผงขายของเต็มเลยคือพระวิหารกลายเป็นที่ขายของไปแล้ว
อืม
พระเยซูก็โกรธพระเยซูก็คว่ำโต๊ะเลยฮะบอกว่าใครสั่งให้เอาวิหารกลายเป็นที่ขายของ
อืม
อ่างั้นพระเยซูก็ก็โกรธ
ครับ
นะฮะงั้นอย่าอย่าอย่าไปตีตราว่าการโกรธเนี่ยเป็นเรื่องผิดตลอดไป
อื
แต่อยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับความโกรธยังไงแล้วเราโกรธเพราะอะไรต่างหาก
ม ครับผม
นะฮะสมมุติว่าเราโกรธนะฮะแบบดีไม่ดีก็ตามนะครับเราต้องจัดการมันให้ได้นะครับพระคัมภีร์เนี่ยมีพูดถึงคำแนะนำอยู่หลายอย่างนะฮะผมจะยกตัวอย่างที่ดีที่เป็นคำสอนของพระเยซูนะครับ
ครับ
สิ่งแรกเนี่ยพระเยซูสอนว่าการคืนดีเนี่ยเป็นหนทางที่ดีที่สุด
มันเป็นการให้อภัย ตัวเดียวกันไหม
คืนดี
คืนดี
คืนดีฮะการคืนดีกัน
อา อืม
คือตรงข้ามกับการคืนดีคือการแก้แค้นถูกไหมฮะ
ครับอา
อ่า การแก้แค้นเนี่ยจะนำไปสู่วงจรที่ไม่มีวันจบสิ้น
อืม
นะเคยดูหนังจีนใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนจะตายแก้แค้นให้พ่อด้วยนะอ่ามันก็เป็นวัฏจักรนะฮะว่าพ่อไปโกรธใครมาไม่รู้อะแต่พ่อให้ลูกไปแก้แค้น
อืม ครับ
อ้าวลูกไม่มีอะไรเลยลูกก็ต้องไปแก้แค้นแทนเออมันกลายเป็นว่าเป็นวงจรที่มันหมุนเวียนไปไม่มีวันจบเลย
อืม
ว่าไปแก้แค้นไปเรื่อยนั้นการคืนดีเนี่ยเป็นหนทางที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะพระคัมภีร์จึงพูดเมื่อกี้บอกว่าถ้านำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้วนะสมัยก่อนคนยิวจะมีการบูชา
ครับ
ตามประเพณียิวนะฮะแล้วนึกขึ้นได้ว่าพี่น้องมีความเหตุขัดเคือง
อืม
ข้อหนึ่งข้อใดก็ให้ไปวางเครื่องบูชาก่อนแล้วก็ไปคืนดีกับพี่น้องคนนั้นซะก่อนแล้วค่อยกลับมาแสดงว่าข้อนี้พระเยซูให้ความสำคัญระหว่างพิธีกรรมน้อยกว่าความสัมพันธ์
อืม อืม
ระหว่างเพื่อนระหว่างพี่น้อง
ครับ
นะฮะสมมติเราจะไปทำพิธีบางอย่างเราจะมีไปถวายบูชาใช่ไหมฮะ
ครับ
พระเยซูว่าหยุดไว้ก่อนเลย
อืม
ไปคืนดีกับพี่น้องก่อน
ว่าจิตใจนี่ยัง โอ้โฮ เครียดแค้นยัง
อ๋อ
ขุ่นมัวอยู่
ใช่ครับ
ครับ
นั้นพระเยซูจึงบอกว่ามีปัญหาอย่างนี้นะไปคืนดีแสดงว่าพระเยซูให้ความสำคัญกับการคืนดีเนี่ยสูงมาก
ครับ
นะฮะพ่อสามีภรรยาทะเลาะกัน
อืม
โกรธกันเพราะอะไรก็ตามนะครับคนเราแต่งงานกันมีเรื่องให้โกรธกันสารพัด
ครับ
แต่ถ้าโกรธกันไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นผลดีไหมฮะ
อืม
เหมือนรอยร้าวลึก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 นานๆเข้าชินชากลับคืนไม่ได้
อืม
พระคัมภีร์ก็เลยเตือนคู่สามีภรรยาว่าคืนดีกันก่อนดวงอาทิตย์ตก
อืมเพราะว่าถ้าเกิด
อ่าอย่า อย่าปล่อยมันค้าง
ข้าม ข้ามวันอย่างเงี้ยอ๋อฮะ
อย่าให้ข้ามวัน มีเรื่องมีราวเนี่ยก่อนจะหลับตานอนก่อนจะข้ามคืนเนี่ยคืนดีกันก่อน
อืม
สะกิดเธอเธอเรามาเคลียร์กันก่อนมาคุยกัน
ครับ
นะฮะลูกกับพ่อลูกกับแม่ เพื่อนนะฮะมีเรื่องบาดหมางกันมีเรื่องทะเลาะกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับธรรมชาติคนเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันได้แน่ๆเลย
ครับ
แต่อยู่ที่เราจะเลือกวิธีไหนถ้าเราเลือกการคืนดี วงจรจบเลยครับ
อืม
จบเราได้เพื่อนกลับมา
ครับ
นะฮะ สิ่งที่สองที่เป็นคำแนะนำของพระเยซูบอกว่า ให้เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและเปิดใจฟังกัน
อืม
นะเผชิญหน้ากันนะ พอพูดถึงเผชิญหน้าเนี่ยเรานึกว่าโอ้โห ถือดาบคนละอันนี้
ครับ
อันนั้นไม่ใช่เผชิญหน้าเรียกว่าเป็นการสู้กันนะฮะเผชิญหน้าคือจับมานั่งคุยกัน
ฮะ อ๋อใช่เพราะบางคนนี่คือ ดูง่ายๆเพื่อนบ้าน
ฮะครับ
โกรธกันเกลียดกันไม่เคยทะเลาะกันแต่รู้สึก มันเกลียดกัน
ไม่มองกัน
เออไม่มองกันแล้วไม่เคยมาคุยกันด้วย
ไม่คุยกันด้วย
อืม
แล้วเชื่อไหมครับบางครั้งเนี่ย เข้าใจผิด
ฮะ
พอแล้วพอพอไม่คุยกันก็เลย เข้าใจผิดไปเรื่อยๆ
อ่า
นึกว่าไอ้ขี้หมากองเนี่ยต้องเป็นหมาข้างๆบ้านแน่ๆเลย
อ่าไอ้
ไอ้ ตัวข้างบ้านเราเนี่ยมันต้องมาอึหน้าบ้านเราแน่ๆเลยเข้าใจผิดตลอดเลยเห็นทุกวัน
ฮะ อ่า อืม
คิดไปเรื่อยเลย
อาจจะไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่ก็ได้พอคุยจริงๆอ้าว
ฮะ
ที่อื่นมา
อืม ครับ
บ้านฉันเลี้ยงแมวไม่ได้เลี้ยงหมาอะไรเพราะการคุยกันเนี่ยมันช่วยมากนะฮะ
ฮะ อืม
การมีวัฒนธรรมที่ที่มีปัญหาแล้วนั่งคุยเนี่ยจะช่วยมาก พระคัมภีร์พระเยซูบอกว่าหาก พี่น้องท่านหนึ่งท่านคนใดคนหนึ่งของท่านเนี่ยทำผิดต่อท่านนะฮะจงไปหาและชี้ความผิดต่อเขาสองต่อสองเท่านั้น
ครับ
ถ้าเขาฟังท่านท่านจะได้พี่น้องคืนมา
อืมทำไมต้องสองต่อสองครับอาจารย์ข้อนี้
เพราะบางทีปัญหามันเกิดจากสองสองคนใช่ไหม
ครับ
แล้วบางทีมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวเนี่ย
อืม
บางทีคนที่สามเขาไม่เกี่ยว นะมันกลายเป็นพวกไปลุมกัน งั้นวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งให้ดีที่สุดคือจำกัดวงให้เล็กที่สุด
อืมครับ
นะฮะไม่ใช่ไม่ชอบหน้าคนนี้โพสต์ลง Facebook
ครับ
ทีนี้เรื่องใหญ่เลย
ฮะ
แต่คืนดีกันได้ไหมครับโอ้โหเธอใช่มาด่าฉันอยู่ใน Facebook
ครับ
ฟ้องร้องกันหมิ่นประมาทกันยากเลยแต่ถ้าเกิดเฮ้ยมีปัญหากันสองคนเรานัดคุยกัน
อืม
นัดกินกาแฟกันนัดกินข้าวกัน สองคนเคลียร์กัน มีเรื่องอย่างนี้มาเธอทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าว่าเอ้า
อืม
ทำจริงแต่เพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้หรือไม่ได้ทำจริง เข้าใจผิดแล้ว นะฮะคุยกันขอโทษขออภัยกันแล้วก็
ครับ
ถ้ากล้าคุยกันโอกาสคืนดีเนี่ยสูงกว่าการไม่คุยกัน
ครับโอ้แต่ฟังก็เป็นเรื่องยากพอสมควรบางคนมีเขาเรียกว่าอีโก้
ยากครับ ยาก อีโก้แรง
ไม่เท่ากัน
ครับ
อา
ผมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเนี่ยมีปัญทะเลาะกับรุ่นพี่คนหนึ่ง นะ ก็ถือว่าทะเลาะกันแรงไม่คุยกัน
ครับ อืม
ก็ใช้เวลาอยู่นานเราผู้ชายไหมพี่นะผู้ชายมันก็มีมันก็อีโก้นะใครจะไป
ครับ
เคลียร์ก่อนคนนั้นก็เหมือนกับแพ้เว้ยแพ้
อา อา อา
มีวันหนึ่งนะผมก็เป็นคริสเตียนเนาะผมก็อ่านพระคัมภีร์ว่าเออพระเจ้าบอกให้เรา มีปัญหาเราต้องกล้าไปคุยนะ
อืม
ผมก็เลยอ่ะตัดสินใจไปเตรียมของขวัญไปด้วย เอาไปให้พี่เขา
อืม
แล้วบอกว่าก็มาคุยกัน ได้คืนกันจริงๆตามพระคัมภีร์เลย
มากกว่าของขวัญกลับมาอ๋อครับ
มากกว่าของขวัญก็คือมิตรภาพที่กลับคืนมางั้นคำถามคือเราอยากได้อะไรครับ
ครับ อืม
เราชอบสะสมศัตรูหรือสะสมเพื่อน ต้องตอบตัวเองก่อน
อืม ครับ
ถ้าเราคิดว่าเพื่อนดีกว่ามิตรภาพ เราอยากได้มากกว่าเราต้องกล้าไปคุย
ครับ อืม
เพราะตราบที่เราไม่กล้าเข้าไปคุยนะครับเราไม่มีทางได้คืนดี นะฮะคนเราไม่มีทางคืนดีกันได้ครับถ้าไม่เคลียร์กัน
ครับ
มันก็เป็นแค่การเว้นระยะห่างๆหมังหมางเมินเมิน
อืม
นะฮะมีเรื่องแล้วก็เก็บเก็บเอาไว้ในใจแล้วก็ไม่อยากคุยกับมันแล้วแต่ก็ไม่ทะเลาะกันอะไรแต่ก็ไม่คุยแล้ว
ครับ
เราก็ไม่ได้เพื่อนกลับมา
อาจารย์ครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่า เวลาโกรธเราต้องเผชิญหน้าพูดคุยกันแบบ
อ่า
สองต่อสอง
ครับ
แล้วถามว่าถ้าเกิดโกรธ ณ ตอนนั้น อารมณ์แบบกำลังร้อนเลยอะเป็นไฟเลยครับ
อืม กำลังเป็นเดือดเลยนะไหมฮะ
จะเข้าตอนนั้นเลย หรือว่าจะรอให้มัน เย็นก่อนครับอาจารย์ครับ
ครับคือการเผชิญหน้ากันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
นะแต่อย่างที่บอกก็คือว่าต้องมีสติปัญญาหน่อย
อืม
นะคือต้องรอนิดนึงนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ว่าเดือดทั้งคู่แล้วเข้าไปเลยนะ
อันนั้นอันนั้นอาจจะบวกเลยฮะ
มันก็จะมีเดือด อา ครับ
อันนี้เข้าไปบวกกันเลย
ครับ
นั้นเป็นไปได้นะครับว่าการการรอเวลาให้เย็นลงหน่อย
อืม
สงบลงนิดนึงเนี่ยก็ไม่เสียหายเหมือนฝุ่นกำลังคลุ้งนะครับ
ครับ อืม ครับ
รอนิดนึงเดี๋ยวฝุ่นมันหายตลบก่อนจะได้เห็นกันชัดๆขึ้น
อืม นึกถึงสามีภรรยาคู่หนึ่ง เวลาภรรยา
ครับ
เขาเรียกว่าอารมณ์นี่มาเกินร้อย
อืม
โอ้โฮ แต่ผู้ชายสามีก็ใช่ว่าใช่ย่อย
ครับ
ถ้าเกิดอย่างงั้นแยกห้อง
นิดนึง
นิดหนึ่ง
ให้มีระยะนิดนึง นะอย่างเช่นผู้หญิงมันอาจจะเป็นมีความรู้สึก
อืม
ผู้ชายมักมาจะในเรื่องเหตุผลซะเยอะ
อืม
งั้นสองเรื่องนี้มันเหมือนกับคนละขั้วกัน
เหตุผลกับอารมณ์
เหตุผลอารมณ์เนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้เวลากว่าจะจูนกันได้
อา ครับ อืม
นะฮะอารมณ์เพิ่มเหตุผลเหตุผลเพิ่มอารมณ์
ครับ
งั้นการมีเวลาสักนิดนึง ต่างคนต่างไปขบคิดหน่อย
ครับ
ไปให้เวลากับตัวเองค่อยๆใจเย็นลงเออเนาะจริงๆ ต้องเห็นใจเธอเนาะผู้หญิงเออเนาะที่เขาพูดมันก็มีเหตุผล
อืม เหมือนมีเวลาคิดก่อนอ๋อ
มีเวลาคิดนิดนึง
ครับ
ก็จะทำให้การเผชิญหน้าเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหา ไม่ใช่การไปทะเลาะเพิ่ม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทิ้ง สเปซ เวลาหน่อย
ครับ
อืม
นะฮะ อันนี้สิ่งที่สองที่ พระเยซูสอนเราไว้นะครับ
ครับ
สิ่งที่สามเนี่ยพระเยซูสอนว่า เราต้องรู้จักปล่อยอดีตให้เป็นอดีต
อืม ครับ
คือบางคนเนี่ยชอบขุดคุยไง
ครับ
นะฮะเคลียร์กันแล้วใช่ไหม
ครับ
ผ่านไปอีกปีหนึ่งขุดคุยมาอีกแล้ว
พอมีอะไรมาสะกิดปุ๊บ เอาอีกแล้ว
ใช่บางทีไปปนเรื่องเก่าเรื่องใหม่
อา ครับ ครับ
นะฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพระเปโตรมาถามพระเยซูบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ควรยกโทษให้พี่น้องที่ทำผิดต่อข้าพระองค์กี่ครั้งดี
อืม
เจ็ดครั้งพอไหมคนยิวเนี่ยเลขเจ็ดคือเลขแห่งความสมบูรณ์
ครับ
เขามักใช้เลขเจ็ดเป็นตัวแทนของความสมบูรณ์สมบูรณ์พร้อมนะฮะแต่พระเยซูบอกว่าเราไม่ได้บอกท่านว่าเจ็ดครั้งแต่เจ็ดสิบครั้งคูณเจ็ด
อ
โอ้โหพระเยซูแบืบ
ม ครับ
เฮ้ยไม่ใช่แค่เจ็ดนะเจ็ดสิบคูณเจ็ดเลยนะคือคือ unlimit เลย
ครับ
ให้อภัยไปเรื่อยๆแล้วอย่าไปปล่อยอดีตให้เป็นอดีตไปอย่าไปขุดคุยกลับมา
อืม
เรื่องมันจบไปแล้วก็จบไปแล้ว
ครับ
เวลาสามีภรรยานะครับมีเรื่องกันใช่ไหมบางทีภรรยาว่าเนี่ยอย่างนี้อีกละ
อา
อ่าประโยคนี้
ครับ คุ้นๆหูนะ
มันมันจี๊ดไหมฮะเพราะแบบอ้าว
<laughs> คุ้น ๆหูนะอา
เธอทำอย่างนี้อีกละ
ครับ
สามีก็อย่างนี้คือยังไงเอาละเริ่มขึ้นละก็นี่ไงครั้งที่แล้วไงก็อย่างนั้นอย่างนี้ก็อ่ะเคลียร์กันไปแล้วนี่ก็ใช่เคลียร์ไปแล้วแต่ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้อีกแล้วนี่อ่ะเหมือนกลายว่าเอาเรื่องที่แล้วมาปนกับเรื่องนี้ไปมาจะเคลียร์เรื่องเรื่องเรื่องแรกเรื่องเรื่องปัจจุบันเคลียร์ไม่ลงเพราะว่าไปเอา
อืม อา ครับ ครับ อา เรื่องเก่ายังไม่จบเลยอะ
เรื่องเก่ามา
ครับ
คือเหมือนตายแล้วฟื้นคืนชีพปลุก
ครับ
<laughs> ปลุกเป็นซอมบี้ขึ้นมา
ครับ
เรื่องเก่าขึ้นมาเคยทำอะไรผิดมาลุกขึ้นมาลุกมามา
ครับ
มาปนกับเรื่องปัจจุบัน
อืม
มันก็ไม่เคยจบ
ครับ
คนเราก็ไม่เคยหายโกรธกันสักทีเพราะว่าถ้าไปขุดคุยเรื่องเก่ามาตลอดใช่ไหมฮะขนาดในระบบยุติธรรมในในโลกนะครับเขายังมีการอ่าอะไรอะอภัยโทษใช่ไหมเหมือนคนทำผิดมาพอใช้โทษถึงจุดก็ก็จบ
ครับ
จบเรื่องไปแต่บางทีพอคนที่ออกจากออกจากเรือนจำมาไปสมัครงานอ้าวเคยทำผิดมานี่
อืม อืม ครับ
ไม่ให้โอกาส
ครับ
อย่างนี้สังคมมันแย่ไหมฮะโอ้โหตายแล้วงั้นอดีตเรานี้ไม่เคยไม่เคยหลุดเลยอะหลอกหลอน
อืม
ตามมาหลอกหลอนตลอดชีวิตเลยเราก็เลยจะกลายเป็นตีตราโอ้ไม่เอาอะคุณเคยอยู่ในคุกมาก่อนงั้นคุณถูกตีตราถาวรละ
ครับ
ว่าอดีตคุณไม่มีทางหายคุณเลวตลอดชีวิต
อืม
โอ้ยอย่างนี้สังคมก็เกลียดตลอดเราก็จะเกลียดชังคนนี้ไม่เอาไม่เอาเรารังเกียจคนนี้เคยทำไม่ดีมาคนนั้นไม่ดีไม่ดีมาสุดท้ายโดยรวมก็จะกลายเป็นสังคมที่เกลียดกัน
ครับ อืม
คนเราก็จะเกลียดกันเพราะว่าขุดคุยอดีต
ครับ
มาปน
อันนี้
ครับ
จำเป็นมากสำคัญมากสำหรับคนที่เป็นคู่รักนะครับโอ้โฮกรณีนี้เยอะอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ครับ คู่รักหรือเพื่อนกันก็เหมือนกันครับ
อืม ครับ
ปล่อยอดีตเป็นอดีตไปซะ
ครับ
นะฮะงั้นประมาณสามอย่างนี้ก็เป็นทางที่ดีนะก็คือแรกคือคืนดีครับ
ครับ
ตั้งตั้งใจเลยเรามีเรื่องกับใครคืนดีก่อน อย่าแก้แค้นนะอันที่สองคือเผชิญหน้า
อืม ครับ
กล้าคุยกัน
อืม
นะอันที่สามคือปล่อยอดีตไปซะ
อืม
จบแล้วจบเลย อย่าไปขุดคุย
ครับ
นะอย่าขุดคุยขึ้นมา ขุดมาแล้วมันเจ็บเหมือนแผลไม่หายทีนึกออกไหมครับเป็นแผลมาพอจะดีขึ้นแล้ว
ครับ
กรีดซ้ำลงไปอีก ไม่หายเลยสิพอจะหายจะหายเอากรีดลงไปอีกโอ้เจ็บตลอด
อืม ครับ เป็นแผลสดตลอดเวลา
ตลอดเวลาก็จะไม่มีความรักก็จะไม่เกิดความเกลียดก็จะไม่หาย
ครับ ครับ
ครับ
อีกหนึ่งตัวช่วยจริงๆเคยเห็นทางด้านของคริสเตียนเองการที่จะอธิษฐานนี่ก็มีมีมีการช่วยช่วยได้ไหมครับ
ช่วยเยอะเลยครับ
เพราะบางคนบอกว่าโอ้โฮตายแล้วคือเราเป็นมนุษย์
ครับ
โอ้โฮจะลบล้างความเกลียดในจิตใจเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง
ยาก
มีหา คนที่เป็นตัวประสานอย่างพระเจ้า
ใช่ครับใช่ครับเพราะเรามีพระเยซูเป็นตัวอย่างที่ดีมาก พระเยซูนี่ถูกกระทำ โดยไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับ
ครับ
เพราะพระเยซูก็สอนแต่เรื่องดีๆ
อืม
นะสอนให้อภัยอย่างนี้ตัวอย่างเนี้ยสอนให้หายเกลียดหายโกรธกันอย่าอย่าอย่าไปคดโกง แต่พระเยซูก็ถูกปรักปรำถูกทำร้ายถูกอะไรมากมายเลยนะครับ
อืม ครับ
แต่ พระเยซูก็ให้อภัย ทุกคน บอกพวกเขาไม่รู้ว่าทำอะไรกันอยู่ก็ให้อภัยทุกคนที่มาทำดังนั้น เราคริสเตียนจึงมีพระเยซูเป็นแบบอย่างและพระเจ้าก็จะช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนความเกลียดชังเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความรัก
ครับ
ได้
อืม อย่างสมมุติถ้าเกิดอยากให้อาจารย์ลองลองดูนะอาจารย์ลองลองดูแบบสอนในการที่จะแบบอธิษฐาน ไม่ว่าคุณจะเป็นคริสเตียนเองที่กำลังรับชมอยู่
ครับ
หรือแม้แต่ว่าคุณไม่ได้เป็นคริสเตียนก็ตามการอธิษฐานที่จะ
อืม
ระงับความโกรธนี่นะ
ในขั้นแรกนะครับ
ครับ
อธิษฐานก็เหมือนเป็นการพูดคุยใช่ไหมครับงั้นขอให้คุณบอกพระเจ้าเลยว่าขอพระเจ้ายกโทษให้ตัวคุณก่อน
อ๋ออันดับแรกเลยให้ยกโทษ
ตัวเราก่อน
อืม
เพราะการเกลียดชังความโกรธเกลียดชังเป็นบาป เราต้องถ่อมใจก่อนบอกขอพระยกโทษให้คุณบอก
ครับ
ขอพระเจ้ายกโทษให้ข้าพระองค์ด้วยให้ลูกด้วย ที่ลูกเกลียดคนอื่น
อื
ลูกแค้นใจคนอื่น
ม
ยกโทษ ยกโทษเสร็จแล้ว ขอพระเจ้าช่วย บอกว่าลูกอ่อนแอ โดยโดยตัวเองอาจจะไม่สามารถชนะได้นะเพราะมันอาจจะขมอยู่ฝังอยู่นานแต่โดยพระคุณของพระเจ้าพระเยซูจะมาช่วยได้เพราะพระเยซูให้อภัยมาแล้ว
อืม ครับ
พระเจ้าให้อภัยมนุษย์งั้นขอพระเจ้าช่วยจิตใจของลูกด้วย
อืม
ถ่อมใจแล้วก็ ขอโทษยกขอการยกโทษ
ครับ
แล้วก็เปิดใจให้พระเจ้าช่วย
ครับ
แล้วคุณก็ลงท้ายได้ง่ายๆว่าในในในพระนามขององค์พระเยซู
อื ม
อาเมนอาเมนแปลว่าขอให้เป็นไปตามนั้น
ครับ
นะลองดูครับ ลองหลับตาดูนะฮะคือไม่ต้องไม่ต้องลืมตาเดี๋ยวเรามองนู่นมองนี่
ครับ
เราหลับตานิ่งๆเพื่อเราจะจดจ่อกับสิ่งที่เราพูด แล้วบอกพระเจ้าง่ายๆเลยครับ
อืม
ว่าเรามีอะไรโกรธใครอยู่เกลียดใครอยู่ ขอพระเจ้ายกโทษด้วยขอโทษพระเจ้าที่ลูกไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่พระคัมภีร์สอน
เพราะความโกรธเป็นความบาป
เป็นความบาป
อืม
ความโกรธแบบผิดๆนะครับความเกลียดมีความบาปนะความเกลียดชังความเครียดแค้นเป็นความบาป
อืม อืม ครับ
ครับ
อ่าฮะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายนี้อาจารย์ครับอยากจะฝากหน่อยครับ โกรธเกลียดชังในสังคมนี้ หาทางออกหลักธรรมง่ายๆ ทิ้งท้ายหน่อยครับอาจารย์ครับผม
ผมว่าสังคมนี้คงต้องการความรัก
ครับ
มาทดแทน เราอยากจะเอาสิ่งไม่ดีออก
ครับ
เราต้องมีสิ่งดีมาเติม
อืม
ไม่งั้นมันสุญญากาศใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะทดแทนความเกลียดด้วยอะไรล่ะ เลิกเกลียดสิเลิกเกลียดสิแล้วทำยังไงอ่ะเอาหาอะไรมาแทน
อืม ครับ
เอาความรักเข้ามาแทน
อืม
ความรักเข้ามาแทน ครับ
ครับคุณผู้ชมลองทำตามดู ผมเชื่อว่าความโกรธความเกลียดชังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกคนนะฮะ และทุกคนเองเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการที่จะระงับมันควบคุมมันในแบบฉบับของคุณเอง ถ้าเกิดยังไม่มีแบบฉบับของคุณเอง ลองใช้แบบที่วันนี้เราพูดคุยกันดูนะครับ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ศรัณย์เป็นอย่างสูงที่มาร่วมกันแบ่งปันนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
คุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมเองสามารถที่จะเข้าไปติดตามรับชมรายการทำให้สบายใจย้อนหลังได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ หรือว่าดูผ่านทาง YouTube ได้ครับ สมัยนี้เปิดมือถือขึ้นมาปั๊บเข้าไป YouTube ของ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับชมย้อนหลังนะครับ และนี่คือเนื้อหาสาระทั้งหมดในการพูดคุยธรรมะกันในวันนี้ วันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานทำให้สบายใจลาไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ครับ